สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ <coughs> แล้วล่ะครับพี่น้อง บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น กับพร้อมระเบียงหน้านะครับ ของตูหลูครับ นี่ มีระเบียงพร้อมเป็นไดครับ ข้างในก็จะกว้างขวางนะครับ แมวสามารถนอนได้ครับ นี่ นี่คือเราทำจากเศษไม้นะครับ เศษจริงๆครับพี่น้อง เศษดีๆครับตรงนี้นี่ เอามาติดทับทับทับกันครับ นี่ครับ หลังคาครับ นี่คือหลังคานะครับ ครับพี่น้อง นี่ ตูหลูเข้าได้ครับ นอนได้สบายครับ แต่เพิ่นสินอนบ่เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวเราจะยกไปที่กองฟางนะครับ ค่ำนี้ นี่ละ ส่วนนี้จะเป็นใส่กาวติดเอาครับ เพราะว่ามันบางนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแผ่นฟอร์มิก้า เศษที่เพิ่นตัดถิ่มนะครับ ไปเหลือมาตัดแปะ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 กันนี่ พวกนี้ก็เป็นเศษหมดครับนี่ นี่ อันนี้คือเพิ่นตัดทิ้งหมดครับ ใช้บ่ได้ มาต่อเสาค้ำ นี่ อันนี้ก็ตัดกาวติดครับ <coughs> นี่คือด้านล่างครับ นี่คือด้านล่างนะครับ นี่ เศษทุกอันครับ มีแต่เศษครับ ไม้เศษหมดครับ ตัดต่อครับ ตัดต่อ เป็นสไตล์บ้านริมคลองครับ ระเบียงยื่นออกไปในคลองสินะ เป็นบ้านริมคลองนะครับ บ้านตูหลู ด้านบนนี่สามารถเอาตัวหนังสือมาติดได้เลยนี่ตูหลูผู้น่ารัก แต่ว่าลายมือเฮามันเป็นลายมือเทพครับ เขียนแล้วคนอื่นบ่สามารถอ่านออกได้นะครับ นี่ถ้ามีสติกเกอร์เอาสติกเกอร์มาแปะติด บ้านฮักน้องตูหลู นี่ สวยงาม นี่หาหยังมาปูให้เพิ่นวะเอาเฟือง น้อยหม่องใดล่ะเฮือนแมว บ่น้อยเด้อพี่น้อง เบิ่งทีละเทียบกับไอ้บันไดแล้วพู้น ฐานสิงเนี่ย เทียบกับฐานสิงหัวสิงเนี่ย ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ไป ได้เวลาแล้ว เนี่ยเฮือนตูหรูได้แล้วบัดนี้ก็เหลือเฮือนโดกับเฮือนดีๆครับ เฮือนดุกดิกมีแล้ว เถียง นี่เบิ่งมุมนี่ สวยงามมากเลยนะ คลาสสิกมาก บ้านริมคลอง บ้านฮักน้องตูหลูครับ ไป เฮาสิพาเอาไปไอ้ทุ่งนาหาตูหลูครับพู้นซองทองหากินหญ้าอยู่พู้นเห็นแล้วเว้ย เห็นแล้ว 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 ว่า <laughs> เห็นแล้วเอิ้นโลดไดบ่ต้องเอิ้นกินไปพู้นเบิ่งติเบิ่งเพิ่นแล่นมาหยังล่ะ หากินหญ้าพุ่นนี่เอาบ้านไปส่งตูหลูเห็นบ่ได้ เห็นแล้วแล่นใส่โลดสองทอง ตูหลูยังอยู่บ่น้อตูหลูพุ่นโดก็ดี โดก็ดี เอ้า แล่นนำมาหยังล่ะ แล้วเขาเจ้าตัดเอาแต่ง่าใหญ่ๆ ง่าน้อยๆ เขาเจ้าก็บ่ขนเอาไปนำเบิ่งนี่ เอา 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 ดีๆ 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 กวนละ ดีๆ กวนละ นี่บ้านตูหลู มันสิเข้าไปได้บ่ล่ะพี่น้อง เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับตัวตูหลูแล้วนะครับ ตูหลูเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าจะนอนยังไง <laughs> โอ้ งืดหลาย งืดแท้เนาะ แต่ว่าก็งามเลยครับพี่น้อง ต้องให้เพิ่นเข้าเอง หรือว่าต้องเอาอิหยังล่อเพิ่นเข้า ต้องล่อเพิ่นบ่ เดี๋ยวอาหารให้ตูหลูกันครับ เบิ่งเพิ่นนอนเพื่อ เบิ่ง นั่นเฮือนบักหลา เฮือนบักหลาเด้อนั่น ฮู้บ่นั่น เออ นั่นละ หลังน้อยๆ นั่น <laughs> เข้าไปนอนได้บ่ ลองเข้าไปเบิ่งเด้อ ถ้าเข้าบ่ได้ค่อยขยาย <laughs> ไปกินอาหาร เออ โอ้ ความเป็นแมวนี่นะครับ ตูหลูใหญ่ส่ำเฮือนครับ เบิ่งสองทอง อ่ะ ส่งบ้านแล้วนะ ส่งบ้านให้ตูหลูแล้วครับ รอดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเข้าไปนอนหรือเปล่า แต่เบิ่งแล้วคือสินอนกองเฟืองนี่ละ ตูหลูว่าสบายใจ แต่ว่าเพิ่นเป็นแมวที่มักหมุนมักซนนะครับ แต่ก็บ่แน่ เพิ่นอาจจะเข้าก็ได้ คือเฮาฮู้วิธีการรูปแบบในการเฮ็ดแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันน้อย <coughs> รอบหน้าเฮาเฮ็ดใหม่ครับ เพราะว่าเศษไม้เศษไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เหลือไว้น่ะ มันก็มีหลายอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขอเพิ่นเพื่อที่จะนำมาเฮ็ดเฮือนน้อยให้ตูหลูครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ